สามีตีตราอ่าอันนี้เป็นกั้งนะ
อืม
โอ้โหอันนี้ก็ดังอีกแล้วคุณแอน
นี่ก็ดังก็มีสามีสามคนสี่คน
ใช่
อืม
สนุกสนานไหมฮะจินตนาการตอนนั้น
ดีค่ะเพราะว่าแอนน่ะโชคดีแอนได้นวนิยายที่แข็งแรงหมดเลยมันเลยละครมันเลยค่อนข้างจะดังทุกเรื่อง
ค่ะ อืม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 
เป็นโชคของเราไปแล้วก็ได้แต่บทที่แบบพอบทยากๆก็โยนมาให้แอนเลยไง
อืม อืม
คิดว่าเล่นได้อะไรเงี้ย
ต้องทองผสมละ
ใช่
อ่า
ซึ่งเราก็ชอบไงเวลาก็ไม่มีใครมาแย่งเราตอนนั้นอืม
อ่า ค่ะ แรงเงา โอ้โห อันนี้ก็แบบ
นี่ก็ดี
ทุกเรื่องนะ
เป็นแฝดอีก
ใช่
ใช่ แรงเงาก็โอ้โหอันนี้ก็โคตรจะดัง
ครับ มุนิมุตา
ใช่
โอ้โห
เล่นกับเคนธีรเดชเรื่องแรก
ขาวดำเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ไม่
มีความเป็น
dark เท่าไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าสองละลีอะไรเงี้ย
อ่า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  ครับ นี่คือเรื่องแรกที่เจอกับเคนไหม
เคนใช่ เรื่องแรกเคนก็มาแบบว่าหน้าตาสิวเขอะแบบวัยรุ่นแบบไม่ดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเป็นเด็ก
เมาส์เขาหน่อย เมาส์เขาหน่อยสิ
ก็ก็เละเทะอะค่ะ <laughs> ดูแบบไม่ดูแลตัวเองอะ
แล้วอุปนิสัยเขาหัวเราะเอิ๊กอ้างอย่างนั้นไหมขัดกับหน้าตาเขาจริงนะ
เป็น แต่ก่อนเขาเป็นเด็กเหมือนโดนบังคับให้มาเล่นละครอะ
ครับ
เหมือนแบบเขาแบบหน้าบึ้งบึ้งไม่ไม่ไม่อยากคุยไม่คุยอะไรเงี้ยเป็นเด็กแบบนั้นอะเหมือนเด็กมีปัญหาอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ อ่า <laughs> แล้วก็อีกเอาดีสนุกโอ้เออเออ
แต่อยู่ไปอยู่มาก็นางก็เป็นของนางนี้แหละอะไรเงี้ยจริงๆเป็นคนคุยเก่งค่ะ
อ่า ค่ะ อุ้มรักกับเคนธีรเดชอีกเช่นเดียวกัน
อุ้มรัก ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องแรกคุณเคมีกันเข้ากันมาก
ใช่
คุณแอนเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้านางเอกกับพระเอกเคมีเข้ากันเนี่ยละครมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่แอนเชื่อทฤษฎีนี้นะ
ค่ะ
ถ้ามันมีความแบบ
อืมอืม
เคมีต่อกันน่ะ
อืม
คือมันไม่ใช่มันจะเป็นความพิเศษบางอย่างที่มองกันแล้วมันปิ้งปังปิ้งปังปิ้งปังอะไรเงี้ย คือคนดูแล้วเขาเชื่อมไปกับเราอะนึกออกไหมเอออะไรเงี้ยคือมันต้องต้องหาจังหวะนี้ให้เจอถ้าคู่ไหนหาได้ก็ก็จะกลายเป็นคู่คู่ขวัญไง
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ในสมัยนั้นอะไรเงี้ย
และอาจจะกลายเป็นคู่จริงก็ด้วยนะ
บางคนเป็นคู่จริงเลยแต่ของแอนกับเคนนี่เหมือนขั้วลบกับขั้วลบ
อย่างณเดชน์ยาย่ามากับคิมนะ <laughs> ยังไงอะ
คือหมายความว่าเป็นคนแบบนิสัยไม่ดีก็ไม่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะคือเป็นคนแบบ
ค่ะ อ๋อเหรอ
แบบปะทะออกกันอะเวลามีปัญหาอะไรจะตีกันอะไรเงี้ยคือคืออยู่กันไม่ได้ไม่สามารถเป็นสามีแอนได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่หยินหยางใช่ไหมคือหยางกับหยางใช่ไหมอ๋อเหรอ
ไม่ใช่หยินหยาง ใช่อะไรเงี้ยคือแบบตีกันตลอดอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเออ
มีความทรงจำอะไรที่เราแกล้งเขาบ้าง คุณแอนชอบแกล้งเนี่ย
อุ้ยแอนแกล้งเขาไม่ได้เคนเขาแกล้งเขาไม่ได้เขาเป็นคนไม่ไม่ได้แบบเอ้ยจะมาแกล้งอะไรเขาแบบอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ฮึดฮัดฮึดฮัดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อย่างอย่างอ้ำอธิชาติอย่างเงี้ยเราเดินเข้าไปเขายืนอยู่แล้วเราเอาเท้าถีบเขาตกน้ำเขาก็ขำใส่เราอย่างเงี้ยแต่กับเคนเขาไม่ได้เขาจะแบบ
เออเออ อ่าอ่าอ่า เหรอ
ไม่ได้อย่ามาเล่นอะไรไร้สาระกับเขาอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนจริงจังใช่ไหม
เขาเป็นคนจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วเขาแกล้งเราไหม
ไม่แกล้งนะเขาก็ไม่แกล้งใช่เขาไม่ใช่เด็กสไตล์แบบเนี้ย
เหรอ ครับ
เอออย่างอย่างเราก็จะเล่นได้เฉพาะบางคนอย่างกระติ๊กก็เล่นได้
อ่า ติ๊กเจษฎาภรณ์
ใช่อะไรเงี้ยแต่แอนก็จะสนิทกับเคนมากกว่าหมายถึงว่ามันเล่นกันมาหลายเรื่องกว่าก็เลยกล้าไง
อ่า ครับ อืมอืมอืม อืม
ต่อให้เขาไม่ชอบเราก็เล่นอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ ในฐานะมุมมองคนดูนะผมว่าเคมีเข้ากันก็คือรับส่งเนี่ยเหมือนมองตาได้รู้ใจ
ใช่
และความน่ารักของผู้ชายและผู้หญิงมันส่งเสริมกันในมุมมองของนักแสดงนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณแอนว่าทั้งสองคนแอนกับเคนน่ะอะไรอะไรที่มันทำให้เราเป็นคู่ขวัญกลายเป็นคู่จิ้น สำหรับคนทั้งประเทศนะ
เราเชื่อใจกัน
โอ้คำนี้ดี
เราเชื่อใจกัน
คำนี้ดี
บางทีเวลาจะเล่นอะไรเราจะรู้สึกว่า
ครับ
มันเหมือนเราโยนให้กันแล้วช่วยรับหน่อยอะแล้วเขารับ มันไม่ได้ต่างคนต่างเล่นนะคะ
อ๋อ
แล้วอย่างจะ love scene หรืออะไรเราไม่มีเราไม่มีต้องมานั่งระวังอะไรมันไปตามเรื่องเราไม่ถือสากันอะ
ครับ
เราไม่ระวังตัวใส่กันนะคะ
เออ
เออมันก็เลยกลายเป็นแบบ มันเลยรู้จังหวะกันไปหมดเลยอะ
มันคือความเป็นธรรมชาติไหมผมเรียกอย่างนั้นได้ใช่ไหม
เออมันมันมันใช่มันเป็นความเป็นธรรมชาติมันเป็นความโชคดีเหมือนเรามีเพื่อนเราก็จะชอบสนิทกับเพื่อนคนนี้ไอ้เพื่อนคนนี้มันชอบคุยอะไรกับเราคุยก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนกัน
เออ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  เออเออ
การเป็น partner ในทางการแสดงมันก็เหมือนกันเมื่อบังเอิญเนี่ยมันมีอะไรที่มันคลิกกันอยู่อะ
อืม
ซึ่งเราก็บอกไม่ถูกว่ามันเรียกว่าอะไรแต่แบบโกหกกันไม่ได้ด้วยแอนแอนเขาเล่นปลอมมันก็จับได้
จริงเหรอ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ด่ามะเวลาเล่นปลอมเนี่ยเธอมันปลอมมาก <laughs> ด้วยเหรอเหรอคุณด่าพระเอกด้วยนะ
ก็ด่าด่าด่าค่ะด่า ก็ด่าก็บอกเฮ้ยไม่ได้สิอย่ามาทำนิสัยอย่างนี้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย
เป็นนางเอกที่ด่าพระเอกเออน่ารักนะ เหรอ